เอาไปใส่ไปใส่เอาไปใส่นั่นน่ะ เปล่าไปใส่มิ่งเอา
ขันมา
เอา
ขัน ขันมา ต้องเกียงจับด่างอยู่คือไม่ได้ ขันมาขันมาขันมา
เออ สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่กับเราช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะคะ
นี่
โอ้โอ้โอ้ย อ้อนอะไรกันนี่ อ้อนอะไรกันนี่ โอ้
ครับก่อน
มีการยกตีนนี่
ครับ ครับก่อน
<laughs> พ่อเปาอุ้มผมนะครับ
ครับละ
เอ้า
ละละ
เอาเอาเอา
ละ ครับละ เอาครับรอเบิ้ง ครับรอกัน เอาครับรอกันว่ะ
ถ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหน้ามาสาดเต็มหมด
เออครับรอ
หน้ามาสาดเนี่ย
<laughs> เออ
เออ
พี่ดีมเอาหน้ามาสาดได้มิ่ง
เอาครับรอกันว่ะ รอรออีกอีก
รอแล้วครับรอแล้วรอแล้วโอ้โห
เอ อดูเอาได้หมดเอาเอาข้านมาข้านมา
โอ้โห รอลากไส้เลยเอาขั้น
ข้าน ข้านมา
โอ้ยอีเห็ดอีหยังดอกเว้ย
โอ้ เอา ข้านก่อน
โอ้ย
เอ้ย
เออเพื่อของกินครับ
ผมก้มจนผมจิตโตแตกเลยครับเนี่ยครับ
เออ เออ
พอปอยังจะให้ผมกินอยู่นี่เอา รอรอตัวรอรออย่าขี้โกงไม่เอา ครับรอก่อน
สาดเด้
เออพี่ดีบอกว่าขี้โกงน้ำสาด
โอ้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  ล้างหน้าให้อีกแล้วล้างหน้าให้อีกแล้ว
ล่างในก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังเด้อพี่ดีมเด้อระวังเด้อพี่ดีมเด้อ อาน้ำมาสาด พี่ดีมล้างหน้าให้ผมบ่พี่ดีม
ล่างนาโอ้
โอ้ ล้างหน้าโอ้ล้างหน้า
เอ้ย โอ้ย เดี๋ยวน้องกินน้ำก่อน เอออาบน้ำไปเนาะ เออ
พี่ดีมนี่แม่พี่ดีมโอ้ย พี่ดีมอย่าสาดผมครับพี่ดีม
หยุดเลยหยุดเลยอย่าสาดผมเลย เออ ถอยถอย มามา ปืมเนี่ยขาดกันเลยตู ถอยถอย ถอย ถอย ฮะ
โอ้พี่ดีมเล่นสงกรานต์ให้ผมแล้วเดี๋ยวนี้
อาบน้ำก่อนน้ำว่าอาบหลายมือเราไปโรงเรียนนะ มาพี่มาพี่ กระเป๋า
เอากระเป๋าออกเด้อน่ะ มิ่งสิขโมยไปโรงเรียนดิ
นี่มาพี่
มาพี่มาพี่ มา
โอ้
ขับก่อนครับรอๆครับยังไง
ก็ดีแต่มิ่งมีคนค่อยอาบน้ำให้นี่
ครับยังไงค่อยจะได้กินครับยังไงไม่เอาไม่เอาอย่าขี้โกง
กี่โกงตาดได้มิ่ง
ไม่เอาขี้โกงครับรอๆเออ ไม่ขี้โกงไม่มีการขี้โกงครับหาเนี่ยดีกว่ามัน หาเนี่ยดีกว่า
ไปใส่ไปใส่ไปใส่ลูกไปใส่ เอา
ชอบเนี่ย
ไปใส่ไปใส่เอา ไปใส่นั่นน่ะ เปล่าไปใส่มิ่งเอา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  โอ้ยแลนเฮ็ดหยัง โอ้ย แลนตามน้ำเม็ดบ่
ยิดหอดแม่ เพิ่นนึกว่าแต่แม่ห้องกับมัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไปจังไหนเอาเอารอรออย่าขี้โกง
เออ
อย่าขี้โกง
เออ
เออ
เก่งจังเลยมิ่งนี่
หิวนมวะ สงสัยแม่นวะ หิวนม แม่เลย รถเสียกไหนรู้เห็นเสียกบ่ เสียก ไม่ได้มาเสียกเนี่ย เสียกอยู่ที่ไหน
ที่แถวพุ่นละมั้ง
ไปเว้ยเนี่ย
มึงเดียมย่างไปบางเหมืองเห็นเสือกว่านี่ย่างไปทางนี้แหละ หอนนี่ยังดอกเว้ย
เอาไม่โกงไม่โกงไปไหนว่าเอาว่าเอา รอรอ
อู้ลมแรงมากเลยค่ะ
รอรอ ผมแม่ให้คุณแม่ด้วย รอรอยังกี่โกงอ่ะ
<laughs>
เอาไหม เออ
ดูลม
เห็นเสียงวะหนู
น้องดีม เห็นมา เสือกแม่เสือก
เห็นบ่ ผมเมียให้คุณแม่ด้วย เสียกหน่อยเนี่ย ที่น้ำขาตั้งเนี่ย นี่ไง เสียกสั้นๆเนี่ย
แลนมาวังหันนี่แหละ
มาพี่วิ่งไหมวิ่ง มาพี่หลานแล้วเดี๋ยวไปหาเชือกก่อนเชือกหลุด หาเชือกก่อน เกียร์เนี่ยไม่เหยียบ
วังหันยังเห็นอยู่เลย
ไม่จะไปไหน
หาไม่ใช่ ที่เราได้ไง
ผมนึกว่าเจ้าอยู่คุณข้างผีเลยจะไปไปแล้ว
หมอมันเรียนกันไป เดี๋ยวมาหาเสียก่อน
ผมมีพ่อมีลูกไปทำกระเป๋าไป พ่อมี มันต้องมีพ่ออยู่
ก็บ่ได้ว่าเส้นน้อยเส้นหยังเด้อน่ะ เสือก
นี่แม่นเนาะ พ่อบ่ แต่บัวน่ะมันมาเล่นหนีสิ
พี่ดิม พี่ดิมพี่ดิวพี่เอ้ยพี่ดิมฮดน้ำให้มิ่ง
เอาครับรอๆกัน อย่าขี้โกงไม่เอา ทำไง เอาไหมดีๆอย่าขี้โกง
ขี้โกงแบบใดพ่อเป่า
เออ เออ
<laughs> ดูดู
เออได้ไหมเออ
โอ้ ยเอาเอา
เออ
คานเลยเอาย่อเลยโอ้โหเอาสินอนเออนอน
เอา เอา
เออนอนแล้ว
เลยเอาดิ
ขับจนนอน
โอ้ยน่ะอุ้ยไอ้เต้าไอ้เต้า
ไปวะ อืม ตอนนั้นคือเขา
เอาเอาข้างก่อนข้างมา
เอา
ข้างข้างมา
ต้องเขียนจับด่างอยู่คือไม่ได้
ข้างมาข้างมาข้างมา
เออคาน
ข้างก่อน
คาน
นอนลงก่อน
<laughs>
เอามา ครับไม่เอาไม่ขี้โกงเอารอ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 หน่อย เออั
รอแล้วครับรอแล้วคร บ
เก่งมากเลย
พ่อเปาลองตีลังกาบ้างให้มิ่งตีลังกานั่น
เออ
พ่อเปาลองตีลังกาบ้าง
เดี๋ยวถูต้นไม้ก่อน ถูต้นไม้อยู่
โอ้ถูถูกัน
นี่ ถูก่อนขั้นขั้นขั้น เกี่ยขี้ดินปุ๊บขั้นทันทีเลย ดูช้างสองสีครับ สีแดงกับสีดำ ช้างเผือก เผือกครึ่งตัว เอา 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 โอ้ยหนอ มันขั้นเนี่ย เอาปล่อยให้ถูอยู่นี่ก่อน ปล่อยให้ถูก่อนให้ให้ขั้นก่อน
สวัสดีครับโชว์พ่อว่าแม่ เอฟ ซีก่อนเร็ว
เอาสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับรอหน่อยสวัสดีครับด้วยเดี๋ยวแห่ลาถูกันเมีย เอา ทำไง ทำไงก่อน เอาขนาดเอ๊ะเว้งทั้งอยากกินทั้งอยากถู
ทั้งขั้นทั้งอยากกิน
เออ เอา
<laughs>
ไม่เอาไม่เอารอๆกว่านั้นอีก รออีกดิ
ใจใจมันกินเยอะแต่ว่าถ้าทำไม่สวยก็ต้อง
เอาสวยๆหน่อยเอาประทับ
ทำไม่สวยก่อนต้องแรกเขาสวยก่อนถึงได้กิน
เอาสวัสดีครับให้ประทับใจก่อนเร็วๆเอา เอา เมืองซึ่งอยากจะเอากินก่อนเดี๋ยวรางวัลก่อน โอ้ย ขั้น ทำไงทำไง รอกว่านั้นอีกเอารอๆหน่อย เออเอา เออ สั่งได้ครับสั่งได้เอา เอาไงทำไง คุณ เอา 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 เอาครับก่อนดิ ครับรอรอก่อน รอรอก่อน มาพี่อุ้ย บอกคิดเหรอเอ้า ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับ เอ้าทำไงทำไง รอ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 เอ้ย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 ลากันแล้วครับสวัสดีครับ